แม่บ่มานำเนาะ โตที่เกี่ยวนำ
ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ส้มตำค่ะ
โอ้ส้มตำ ไหนดูดิ
ผงนัวใส่ไปแล้ว
อืม นะครับตอนนี้เรามาตำส้มตำกับใครนะอ้ามอะไรนะ
อัม Channel
อ้าม Channel หรืออ้าม ซี เอฟ นะครับ
ก็คงเป็นมันไปเลย
วันนี้มีหลากหลายเมนูค่ะ ต่อไปใส่มะเขือเทศแล้วนะคะ
แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยว มาดูกันนะครับ
มีดูดนิ้วแล้วค่ะวันนี้
เออ โอเคเดี๋ยวไปดูกันยัง โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรา มาตั้งแคมป์เนาะแคมปิ้งที่ไหนนะ
ไร่จ๋าคุณค่ะ
เออวันนี้ตอนนี้อ้าม ซี เอฟ เรามาแล้ว
มาแล้วค่ะ รอเลิกงานสองทุ่ม
<laughs> นะครับเดี๋ยวรอรอตั้งนานนะครับตอนนี้ที่เมนูที่เราทำไปนะครับก็จากที่เมื่อกี้แล้วจะมี ปลาปลาอะไร
ปลาช่อนเผา
เออปลาช่อนเผานะครับทีนี้เรา
แปะสะปลาช่อนนะคะวันนี้
เออเราแก้เสื้อมันละนะครับก็จะเห็นขาวๆขาวเลยอวบอัน อันนี้ ส้นตีนไม่ใช่ตีนไก่นะครับ
ตีนไก่ คนย่างบอกว่าเอาไม่ไหม้นะคะ
นะครับ
ดูค่ะ ไม่ไหม้เลยค่ะ ดำตึ๊บเลยค่ะ
อืม นี่อะไร
อันนี้ต้มไก่
อ่าต้มไก่ต้ม
เอ่อ
ต้มไก่บ้าน
มี มีสมุนไพรหรือเปล่า ได้ใส่ไหม
นิดนิดนึงนะครับ
นิดนึง
ก็สายนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็นี่ก็เป็นตำ
ส้มตำค่ะ
ตำ
ส้มตำ
ส้มตำ
นะตักชิม
นะครับ
ปลาร้า
อ่านะครับ
ตอนยางออกมาสองตัวเลยมา
โอเคเดี๋ยวเรามากินเลยเนาะ
ดู
แซ่บมากค่ะ
ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ
กันคนแมว
นี่นะครับ ลองดู
ที่จริงต้องรีวิวกินพริกเลยนะเนี่ย สักเม็ด
กินได้ลุงนะครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้แซ่บมาก
เป็นไงรสชาติ
แซ่บแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม
ดีเฮ็ดนาสีแบบจิ้น
อันนี้ปลา เดี๋ยว
อืม
นี่นะครับปลา ปลานี่คือฆ่าแล้วยังไม่ตายครับ <laughs> มันตายเมื่อกี้นะครับคนฆ่าอยู่อยู่ด้านหลังนะครับ
ต้องการ ต้องการแสงอีกไหม
ตายที่เตา
อืมนุ่มมากปลามันืสดด้วย
อ ม
ไอ้อ้ำขาว
มาลองเลย
ขอชิมไหมคะขอชิมหน่อย
อยู่คนเดียวไม่ได้อ้ำขาวอยู่คนเดียวไม่ได้
น้ำจิ้มนี่ก็สูตรเด็ดเลยนะคะ ของแม่ลินค่ะ
อืม
อืม เนื้อปลาหวานมากยังสด
อืม กินต้มต้มก่อนต้ม ทำไมมันเป็นอย่างนี้
นะ
<laughs> แต่กิน
อันนี้
ขออนุญาต
กินได้อยู่
ต้มนะคะ
ถ่ายแบ็คกราวด์ได้ไหม
ขอขอดูต้มหน่อยนะคะ
กินได้อยู่ครับกินได้อยู่
อืม
กินได้อยู่กินได้อยู่
เน้นๆนะคะ เน้นๆเลย
อืม
อืม
นี่ ตีนตีน ตีนไก่นะครับตีน อืมกัดดังกรอบกรอบ กรอบจริงๆเพราะมันไหม้นะครับ <laughs> มันก็เลยกรอบ
อันนี้ไม่ไหม้เลยค่ะ
<laughs> อืม ใช่ได้ใช่ได้
กินผักบ้างดิ มีประโยชน์
หืม
ผักมีประโยชน์
เราต้องห่ออย่างนี้ครับ ปลา นี่ นี่นะครับ ช้อน เห็นช่อง YouTube ดังเขากินนะครับกินกิน
อืม
อืมค่อยๆอืมอย่างนี้ ช่องดีเจภูมิ
<laughs>
<laughs> ช่องดังครับ
ก็ติดก็ติด
อืม
โอ้โห ไม่กล่อง ใส่แล้วอ่ะ
ดูภาพเบื้องดูภาพเบื้องหลังด้วย
โอ้ ก็โอเคนะอาหารเรา
อื
ย่างคุณป๋าเกียร์หมูย่าง
ม เดี๋ยวเราจะมีอะไรอีกนะเมนูอะไรนะย่าง
เนื้อย่างครับเนื้อย่างหรือเนื้อย่างอีกเนื้อ
เนื้อย่างเนาะ
เนื้อหมูด้วยนะครับเนื้อ
มีเนื้อกับมีหมูด้วย
เนื้อออสเตรเลีย
วันนี้วันนี้เรามีช่างช่างภาพให้นะคะวันนี้
พูดชัดๆสิ
สีเขาบอกว่าพูด
ออสออสเตรเลีย
อย่า สำเนียงได้มากเลยค่ะ
อืม
สำเนียงได้มากเลยสิ
ชิมน้ำซดน้ำ
วันนี้ยิ้มหวานทั้งวันเลยนะทั้งคืนเลยนะเนี่ย
โอ้หวานมากครับสมกับที่เป็นสายเขียวจริงๆแต่ไม่ใช่สายเหลืองนะครับ <laughs> เราสายเขียวเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนเนาะ เดี๋ยว
อยากจะกินยอดอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ